ขอบคุณพี่โกวิทลาดกระบังครับ หรือพี่โกวิทภาคีพลังประชาชน ครับก็สวัสดีพี่น้องที่รับชมทางบ้านด้วยนะครับนะฮะรายการมาเด็ด วันนี้ ก็ กระท่อนกระแท่นสักเล็กน้อย เอาแหละนะครับเพราะว่าเราอยู่ในภาคสนาม แต่ก่อนที่จะผมจะขึ้นมาสู่เวทีแห่งนี้ ไม่ได้ดูรายการตัวเองเลยครับ กำลังมอนิเตอร์ ที News อยู่ ที News กำลังด่าคนที่นี่อยู่ครับ กำลังด่าภาคีพลังประชาชนอยู่ ผมก็น้อมรับไว้ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ไอ้สิ่งที่มึงด่ากูนี่นะ มันเกือบเป็นเรื่องจริงนะแหละ ไม่ว่า ประกาศณตรงนี้ครับ ภาคีพลังประชาชน ถ้ากูเป็นขี้ข้าทักษิณได้กูขอสมัครคนแรกเลย แต่พอดีนะครับใบสมัครแม่งหมดไปแล้วฮะ ที่นี่คือภาคประชาชนไอ้ควาย ทีนิวส์นะครับโดยเพื่อนของพี่โกติไอ้ อะไรวะ ชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนกัน พุทธอภิวันโอ้โหชื่อมึงนี่นะ ชื่อมันเหมือนดีนะ เหมือนพ่อแม่มึงเลี้ยงมาดีแต่ทำไมโตมามึงเหี้ยขนาดนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนิวส์บอกว่าถามว่าคนเสื้อแดงเองนะครับทำไมกล้าประกาศว่า ถ้าล้มรัฐบาลเจอคนเสื้อแดงแน่นอน อธิบายให้ทีนิวส์ฟังเดี๋ยวนี้แหละ รัฐบาลชุดนี้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้จัดตั้งกันในค่ายทหาร แล้วรัฐบาลชุดนี้ทำไมประชาชนอย่างกูจะปกป้องไม่ได้ ถามไปยังทีนิวส์ แล้ว ถ้าภาคีพลังประชาชนจะปกป้องรัฐบาลชุดนี้โดยการพิทักษ์รัฐบาลต่อต้านกบฏอย่างพวกมึงมันจะหนักหัวใครวะ ทุกวันนี้ครับท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ตรงนี้และทางบ้าน ทุกวันนี้ สารพัดม็อบทั้งในสภานอกสภา ผมไล่มาเลยนะครับ ในสภามีทั้งพรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของไอ้ฟักมาร์ค ในสภา ยังมีกลุ่มสวะนะครับสี่สิบสวะที่มีนายไพบูลย์นิติตะวันคำนูนสิทธิสมานเป็นแกนนำในการล้มล้างรัฐบาล นอกสภาตัวย่อเยอะชิบหายเลยครับ นอกสภามีกปท กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณระบอบทักษิณพ่องสีสัตว์ เครือข่ายนักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท กลุ่ม วี โฟร์ Thailand หรือกองทัพประชาชนเพื่อพลังแห่งความดีนัดรวมพลเพื่อเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์ก กลุ่มพลเมืองอาสาเสื้อหลากสีนำโดยไอหมาตุน ไอหมอช่องคลอดไอนาย ไปต่อเราเองนะ เพราะว่าวันวันหนึ่งหน้าแม่งซุกแต่อยู่งั้นน่ะ กองทัพธรรม สันติกระโปกโดยมีไอ้ลองเป็นตัวล่อ ส่วนไอ้ตัวจริงๆพ่อมันไอ้ลักลักพง กลุ่มกรีน มีไอ้ยะใสกาตาศิลา จาตุรัน บุญเพ็ญจรัตน์ กลุ่มไทยสปริง มีไอ้แก้วสันไอ้วสิทธิ์เดชกุญชร เป็นแกนนำ กลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ มีนักวิชาการห้าสถาบันไม่ว่าจะเป็นบรรเจิดสิงคเนติพี่ชายรัตนกิลกณภูเก็ต กลุ่มสภาประชาชนไปรูปโอแม่งเยอะชิบหายกูจำไม่ได้หรอกมึงตั้งกลุ่มมาเยอะเกินไปกูตั้งชื่อใหม่ให้จะได้กูจำได้คนเดียวไอ้กลุ่มคอวอย จำได้สำหรับผมคนเดียวนะคนอื่นไม่เกี่ยว ก็มันเยอะเยอะเกินน่ะ ตัวย่อเยอะทิพหายเลยจนหัวกระบาลผมนี่นะวันๆท่องตัวย่อมันก็หมดแล้วขอจำง่ายๆว่ากลุ่มคนพวกนี้รวมตัวชื่อว่ากลุ่มคอวย ทีนี้ เรามาพูดกันเรื่องของ การนิรโทษกรรมหรือพรบนิรโทษกรรมที่กำลังเข้าสู่วาระสองวาระสามในอนาคต พี่น้องคนเสื้อแดงต้องมาทะเลาะกันเอง เพราะไอ้เสียมนี่เหรอ กรรมาธิการ เขาโยนเศษชิ้นเนื้อให้พวกมันฟัดอย่ามาแดกชิ้นเนื้อของนี่ของพวกอำมาตย์ต้องแดกกันเองเลย เศษชิ้นเนื้อเหล่านี้เขาต้องการให้ประชาธิปัตย์งับให้ฝ่ายเผด็จการงับ แล้วมันก็งับจริงๆสุดท้ายทำไมพี่น้องเราต้องมาทะเลาะกันเรื่องอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเป้าหลอกเพื่อจะผ่าน ร่างพรบของคุณวรชัยเหมะพี่เงาะของเรา หลายคน ตกหลุมพราง กลับมาเถิดพี่น้องเอ๋ย หากยังรัก ในระบอบประชาธิปไตย ทักษิณชินวัตร จะไม่อยู่ในข่ายการนิรโทษกรรมเพราะทักษิณชินวัตร ไม่สมควรได้ ทำไมผมบอกว่าทักษิณชินวัตรไม่สมควรได้ ถ้าเกิดมอบพรบนิรโทษกรรมให้กับคนชื่อทักษิณชินวัตรเท่ากับว่าคนชื่อทักษิณชินวัตรผิด แต่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมยืนยันนางยันนอนยันตีลังกายัน ว่าคนชื่อพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรไม่ได้กระทำความผิดสักกรณีหนึ่ง ฉะนั้น ไม่มีมูลเหตุทุกประการจะนิรโทษกรรมให้กับคนชื่อพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในดวงใจของพี่น้องประชาชน เป็นยังไงล่ะประชาธิปัตย์ เป็นยังไงล่ะครับเอารูพงษ์ เป็นยังไงล่ะครับสวนลมหงายเงิบกับเป็นแถบ มึงควายให้พรรคเพื่อไทยเขาจูงจมูกมึงเล่นไงไอ้ควาย โง่บัดซบ และยังมาพูดถึงเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทโธ่ไอ้ควายกูบอกตรงๆว่าวันนี้เนี่ยนะครับดร.ทักษิณชินวัตรเขารู้อยู่แล้วว่าเงินในส่วนนั้นเขาไม่ต้องการเอาคืน จะบริจาคให้กับพวกมือเนี่ยเขาก็ทำได้ เพราะคนที่ชื่อทักษิณชินวัตร เขาสามารถเดินทางไปทั่วโลกเดินทางไปที่ไหนเม็ดเงินเกิดขึ้นทันทีเพราะเขามีหัวสมองแต่พวกมึงหัวสมองอยู่ที่ แม่ตีนนี่แหละครับ มันถึงไม่มีการพัฒนา มันถึงได้ดักดานกันถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับ ผมยืนยันว่า นิรโทษกรรมครั้งนี้ จะไม่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรแม้แต่น้อย เพราะนายกทักษิณ ไม่เคยทำความผิดขอบคุณครับ